ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันนะครับ ในวันนี้นะครับ map Anime Ranger X นะครับก็ได้ทำการปล่อยอัปเดต 1 มาเรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าในอัปเดต 1 เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับโค้ดใหม่นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 โค้ดด้วยกันนะครับผมก็จะพิมพ์ไว้ใต้เมนต์นะครับคุณจะได้เอาไปก๊อปแปะได้ง่ายๆเลยนะครับใต้ description ก็จะแปะไว้ให้ด้วย โดยผมจะไล่นะครับจากส่วนที่เราหาได้จากล็อบบี้ก่อนเลยนะครับเอาเป็น interface ก่อนเราจะมีในส่วนของ Battle Pass เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับซึ่งการเก็บตัวของ Battle Pass นะครับถือว่าเก็บได้ง่ายมากๆเลยครับผมเล่นไปแป๊บเดียวเองเราก็ได้เวล10 แล้วนะครับ ก็จะมี Battle Pass ที่เป็นของฟรีนะครับแล้วก็พรีเมียมนะครับ เราก็ต้องทำการซื้อพรีเมียมนะครับเพื่อจะรับของจากด้านล่างนะครับนี่ก็น่าจะคุ้นกันอยู่แล้วนะครับ โดย EXP นะครับของ Battle Pass นะครับสามารถหาได้จากการที่เราลงด่านนะครับเคลียร์มอนครับได้ตัวส่วนของ EXP แล้วก็การทำ quest นะครับ ตัว quest Daily นะครับเนี่ยมันก็จะมีตัวของ EXP เพิ่มเข้ามาให้นะครับ แล้วก็ทำ quest ได้เลยครับนี่แล้วเราก็จะมีพวก quest weekly อะไรอย่างนี้ weekly ไม่ให้นะครับ เหมือนว่าจะให้แค่ในส่วนของ Daily นั่นเอง ก็ทำประจำทุกวันนะครับคุณก็จะได้ตัวเวล Battle Pass ที่ออกง่ายๆเลยครับนี่ครับตัวของ stat นะครับมีการปรับมานะครับในส่วนของ maximum yen นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บเงินได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เงินต้นเนี่ยจะสูงขึ้นด้วย ก็อย่าลืมอัปเกรดกันนะครับส่วนอันนี้เนี่ยยังไม่อัพนะครับในส่วนของ yen generation นะครับก็คือการเด้งเงินต่อวิเนี่ยยังไม่อัพนะครับก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้เลยนะครับก็จะเพิ่ม max cap นะครับมาที่ 100 นะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งขวาก็เป็น 100 เหมือนกันสำหรับ tower health นะครับโดยอันนี้เราจะมาดู rebalance ก่อนเลยนะครับก็คือตัว EXP นะครับที่ได้เนี่ยจะถูกลดลงนะครับ 50%ครับก็คือการ AFK Farm Well เนี่ยมันน่าจะทำให้เวลเนี่ยได้น้อยลงครับจากตรงนี้ แล้วก็ได้ทำการปลดครับ limit ของอาหารนะครับก็คือปกตินะครับอาหารเนี่ยมันจะเก็บได้อย่างจำกัดนะครับอยู่ที่ 250 ตอนนี้นะครับได้ปลด limit ออกไปแล้วนะครับเป็น infinite แล้วก็คือเราสามารถ AFK ครับเก็บอาหารทิ้งไว้ได้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ increase enemy spawn rate นะครับอันนี้นะครับก็คือศัตรูเนี่ยจะเกิดออกจากบ้านนะครับก็จะเกิดออกมาได้ถี่ยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยออกมาเคลียร์ได้แต่ว่าถ้าเราเวลสูงๆมีตัวเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาในตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการ nerf นะครับ trade reroll นะครับ from evo tier นะครับก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือการที่เราปลดตัวของ tier นะครับให้ตัวละครที่ปกติผมเคยสอนไป เราจะได้ตัวแบบ reroll มานะครับประมาณ 2 อันนะครับต่อการ evo หนึ่งครั้งที่เราใช้สแปมกับตัวเวลน้อยๆอันนี้นะครับก็ทำการ nerf มาเรียบร้อยแล้ว มีตัวละครหลายตัวนะครับที่โดน remodel ด้วยนะครับก็คือเจนอสครับตัว Tank Top Master ครับคาตาคุริครับ Shiny คาตาคุริครับ Shiny Saber Evo ครับ Shiny เจนอส Shiny Tank Top Master Shiny มาดาระ Shiny โซโล Shiny คุริน Shiny ลูฟี่ Shiny โกโจ Evo Shiny เบจิต้า Shiny ยัมฉา Shiny ซันจิ Shiny ซันจิ Evo Shiny ยูตะแล้วก็ Shiny อุซบครับต่อมาครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของการปรับ balance แล้วก็ buff หลาย ๆ อย่างกันดีกว่านะครับก็ตัวของ Secret ก่อนเลยแล้วกันนะครับมาดาระนะครับได้มีการเพิ่มครับตัว passive เข้ามานะครับก็จะได้ตัว 5% damage นะครับต่อ kill นะครับเลยจะ max ไปที่ 30%นะครับก็คือการฆ่าทั้งหมด 6 ตัวนั่นเองครับโกจิต้านะครับ cooldown skill นะครับจะถูกลดลง 15%ครับต่อ 10 kill นั่นเอง skill ของเอสนะครับจะทำการเผาศัตรูนะครับเป็น 25% burn damage ครับทั้งหมด 4 tick ทุกๆครั้งที่ถูกใช้นะครับ อิกิสนะครับเมื่อซองจินวูอยู่ในสนามครับจะเพิ่มความเร็ว 30%นะครับแล้วก็ได้ max health นะครับอยู่ที่ 15%ยูตะนะครับจะได้รับ speed boost นะครับ 10%ครับตอนที่ใช้ skill นะครับโดยจะ max ไปอยู่ที่ 50%เลย มาดูที่ตัว Mythic นะครับยูจินะครับจะได้รับตัว 10% damage นะครับต่อ kill นั่นเองครับโดย max อยู่ที่ 50%โกโจนะครับจะได้รับตัว speed boost นะครับตอนที่ใช้ skill นะครับโดยจะ max อยู่ที่ 40%ส่วนโกโจ Evo นะครับจาก 10%เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 20%นั่นเองครับแล้วก็ max เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 60%โบลี่ที่ Evo แล้วนะครับจะได้รับตัวระยะเพิ่มขึ้นนะครับต่อการโจมตีนะครับโดยจะ max อยู่ที่ 20%เซเบอร์นะครับจะได้รับ 50% ability damage นะครับจากการฆ่าทั้งหมด 10 ตัว ส่วนเซเบอร์ที่ Evo แล้วนะครับจะได้รับตัว ability damage ครับบวก 100%เลยจากการฆ่าทั้งหมด 10 ตัวสุคุนะนะครับ skill นะครับจะทำการติด bleeding นะครับทั้งหมด 5 tick นั่นเอง Tank Top Master นะครับก็จะได้รับ 5% damage นะครับต่อ kill โดยจะ max อยู่ที่ 100%เลยนั่นเองแชงนะครับเมื่อใช้ skill นะครับจะมีโอกาส 15%นะครับที่จะ stun ศัตรูนั่นเองคาตาคุริครับ skill เนี่ยจะทำการ slow ศัตรูที่เก่งที่สุดใน map อันนั้นนะครับเชนิสึนะครับจะรับตัว 5% movement speed นะครับต่อจำนวน kill โดยจะ max อยู่ที่ 40%นั่นเองอิทาจินะครับ skill เนี่ยจะติดเผาศัตรู 20% burn damage นะครับแล้วก็ติดทั้งหมด 4 tick นั่นเองอิตาโดรินะครับได้รับตัว 10% damage นะครับต่อการโจมตีนั่นเองก็ตีได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับก็จะเป็น max 50%นั่นเองดิโอนะครับ skill เนี่ยจะมีโอกาส 5%นะครับที่จะแช่แข็งศัตรูเป็นเวลา 2 วินะครับเบลูนะครับเมื่อมีซองจินวูอยู่ในสนามนะครับจะได้รับตัว 20% max HP แล้วก็มีโอกาส 20%ครับที่จะได้รับตัวของ damage boost 20 นั่นเอง มีการเพิ่ม cosmetic เข้ามาใหม่นะครับสำหรับตัวละครอื่นนั่นเองคาเนกินะครับคาเนกิอีโวคาเนกิสกอร์เปียนนะครับเจสันครับโนโรนะครับอิโตะนะครับจูโซนะครับเบรุอิกิสแครอทอีโวครับโยชิโนะนะครับเจนอสไฮเซนะครับอาริมะนะครับเลลี่โอซารากินะครับแล้วก็โคโจนั่นเองก็จะเป็น cosmetic ใหม่ครับซึ่งตัวพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวจากอัปเดตนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมมีตัวแครอทอีโวนะครับ cosmetic ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับในอัปเดตนี้นะครับมีตัวละครเพิ่มเข้ามาใหม่ครับทั้งหมด 13 ตัวเลยนะครับก็ในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นตัว secret ใหม่นะครับที่จะมาจากตัวของ Quinque Box นะครับก็จะเป็นตัวกิจกรรมปัจจุบันครับที่มีให้เราเล่นอยู่นั่นเองของด่านโตเกียวกูนะครับจะมีโอกาสครับ feel คล้ายๆกับตอนที่เราฟาร์มเหรียญไปเปิดขายนั่นเองครับก็จะมีตัวละคร secret ตัวนี้อยู่ข้างในนะครับ มีตัวของอาริมะนะครับมีทั้งร่าง Evo แล้วก็ร่างหนึ่งเลยนะครับของ Evo ก็จะหาได้จากข้างในเหมือนกัน passive ของอาริมะนะครับใน Evo ขั้นที่0แล้วก็ขั้นที่ 1 เลย จะมีความสามารถนะครับในการทำ damage เพิ่มขึ้นให้กับบอสนะครับ 20%เลย ใน Evo ขั้นที่ 1 ครับก็จะได้รับตัวของ 5% damage boost นะครับต่อจำนวน kill นั่นเอง โดยจะ max อยู่ที่ 100 kill เลยนั่นเองครับใน Evo ขั้นที่1ครับจะได้รับตัว 5% damage boost ต่อ kill นั่นเองครับโดยจะ max อยู่ที่ 100% Evo ขั้นที่ 1 ครับการโจมตีปกตินะครับมีโอกาส 20%ครับที่จะ stun ศัตรูเป็นเวลา 1.75 วินาที ตัวละคร Secret อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Quinque Box เหมือนกันนะครับก็คือไฮเซซาซากินะครับ passive นะครับได้รับ 20% damage นะครับต่อการใช้ skill นั่นเองโดยจะ max อยู่ที่ 40%นั่นเองครับเมื่อ HP นะครับมีต่ำมากกว่า 30%หรือว่ามากไปกว่านั้นนะครับ skill ability นะครับก็จะมี damage เพิ่มขึ้น 20%ครับ Attack Cooldown ครับก็จะลดลง 30%แล้วถ้ามี anime อยู่ในสนามครับจะได้รับตัว Max HP เพิ่มขึ้น 20%ครับแล้วก็ได้รับตัว damage เพิ่มขึ้นอีก 10%ต่อมาครับสำหรับตัวละครตู้นะครับก็เพิ่มเข้ามาถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีตัวของอัลมอนนะครับเป็นตัวเกรด epic นะครับ evo ไม่ได้นั่นเองครับก็จะมี passive นะครับได้รับ 5% healing นะครับต่อจำนวน kill นั่นเองโดยจะได้สูงสุดถึง 100%เลยจูโซนะครับเป็นตัวละคร Legendary ที่สามารถ evo เป็น Mystic ได้นะครับก็ evo 0กับ evo 1นะครับการโจมตีปกตินะครับจะทำการ bleeding ศัตรูครับโดยมีทั้งหมด2 tick นั่นเอง evo ขั้นที่1นะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยครับเมื่อโดนโจมตีจะติดเลือดไหลทั้งหมด 30% bleed damage เลยนะครับแล้วก็มีทั้งหมด5 tick นั่นเองคานิกินะครับจะมี evo ขั้น 0 ขั้น 1 แล้วก็โอ้เหมือนว่าจะมีขั้น 2 ด้วยนะครับตัวเริ่มต้นเปิดมาจะเป็น Legendary นะครับ evo ขั้นที่0ครับเมื่อตัวละครนี้โจมตีนะครับจะได้รับตัว 2% damage boost นะครับแล้วก็ heal 1%นะครับจากการโจมตีนั่นเองโดยจะ max อยู่ที่ 30%นั่นเองครับ evo ขั้นที่1ครับก็จะไล่ระดับขึ้นมาครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 5%ตัว heal ก็ยังเป็น 1%อยู่นะครับแล้วก็ max อยู่ที่ 50%ขั้นที่2ครับตีนะครับจะได้ 15% damage boost แล้วก็ heal อยู่ที่ 3%ต่อ attack และ max นะครับก็จะอยู่ที่ 75%นั่นเองโนโลครับตัว Mystic นะครับ evo ไม่ได้นะครับผมไม่ได้พูดถึงการ evo ขั้นไว้ passive นะครับการโจมตีปกตินะครับมีโอกาส 5%ครับที่จะปิดศัตรูเลยครับตัวที่ไม่ใช่บอสนั่นเองเมื่อเปิดใช้งานนะครับ stun โนโล15 วินะครับอันนี้เหมือนว่าเมื่อใช้เนี่ยน่าจะทำให้ตัวเองนะครับโดน stun นั่นเองครับยาโมรินะครับหรือว่าเจสันนั่นเองครับ passive ของเจสันนะครับการโจมตีปกติครับมีโอกาส 20%ที่จะตีเพื่อนของตัวเองครับแล้วก็จะทำการ buff ตัวเองให้เป็นบวก 50% damage buff นะครับเป็นเวลา 25 วิแล้วก็มี cooldown ของ passive อันนี้อยู่ที่ 30 วินาทีนั่นเองครับทาทาระนะครับตัว Legendary นะครับ passive นะครับทาทาระนะครับเกรด Legendary มี passive นะครับที่ skill เนี่ยจะทำการเผาศัตรูครับ 50% damage burn นะครับจำนวน 10 tick นั่นเองครับโอเคแล้วก็เป็นตัวของ Portal แล้วนะครับก็จะเป็นตัวของก็เป็นเกรด Ranger เลยนะครับ passive ครับบวก 10% health นะครับต่อจำนวน kill เมื่อ HP ต่ำกว่า 30 หรือต่ำไปกว่านั้นนะครับบวก damage 50%ลด cooldown ตัวเอง 30%แล้วก็ speed เพิ่มขึ้น 30% healing บวก 30%นั่นเองครับตัว Battle Pass นะครับก็จะมีทั้งหมด3ตัวสกาโมโตนาคุโมะนะครับอุซารากินะครับแล้วก็ตัวจากทัวร์นาเมนต์ก็จะเป็นเลดี้นั่นเองครับนี่ครับก็จะเป็นตัวตรงนี้เลยนะครับนี่ครับตัวเลดี้นะครับเป็นตัวของทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์นะครับก็จะเป็นโหมดที่เราจะเล่นนะครับในการจัดตัวของคะแนนนะครับก็จะมีเลดี้อันนี้เป็นรางวัลครับจะได้รับเมื่อตอนเวลาของทัวร์นาเมนต์หมดนั่นเองครับคุณสามารถลงมาข้างล่างตรงนี้ได้ครับก็จะมีเลดี้ยืนอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นการจัดนะครับแล้วก็แต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะครับนี่ครับในส่วนของรางวัลเนี่ยถ้าได้ top 1นะครับก็จะได้เลดี้ที่เป็นแบบว่าเกรด shiny แล้วก็ธรรมดาไปเลยนะครับนี่แต่ส่วนใหญ่พวกตัวทัวร์นาเมนต์นะครับจะไม่ใช่เป็นตัวที่เก่งครับแต่ว่าจะเป็นของที่ค่อนข้าง limited นะครับโอเคเมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับมันมีตัวจาก Battle Pass ด้วยนะครับก็นี่จะมีเลยนะครับเลเวล15ครับมี1ตัวนะครับ ถ้าเป็น Battle Pass Premium จะได้ตัว Shiny นั่นเองครับ อันนี้เวล 30 นะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งตัว แล้วก็เวลที่ 50 นะครับ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นสกาโมโตนั่นเอง Portal เนี่ยครับหาได้จากการที่เราลงตัว Story อันใหม่นะครับกับตัว Ranger Mode อันใหม่ Story นะครับก็คือ Chapter 10 นะครับจะมีโอกาสออกประตูอยู่ที่ 0.5% นะครับ ในส่วนของ Ranger นะครับนี่ตั้งแต่ Act 1 นะครับปุ๊บ Act 1 นะครับของ Ranger นะครับโอกาสออกอยู่ที่ 20%ครับ Act 2 ครับ 20% Act 3 ครับ 25% Act 4 นะครับอยู่ที่ 15% Act 5 นะครับมีโอกาสออกอยู่ที่ 10%ครับซึ่งในการลงอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยครับตัวของ Ranger ครับ Chapter ปกติเนี่ยถือว่าเราเล่นสบายๆได้เลยนะครับ สำหรับตัวของเปอร์เซ็นต์นะครับที่อันช่วงล่างๆเนี่ยมันดูน้อยกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของ tier นั่นเองครับ ที่ Act 4 นะครับจะเป็นประตู gate tier 2นะครับมีโอกาสออกที่ 15%อย่างที่บอกไป ส่วนที่ Act สุดท้ายนะครับจะมีโอกาส 10%นะครับซึ่งจะเป็น tier 3นั่นเอง เมื่อเราได้ Portal มาครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะมีตัวของ tier ด้วยครับ อันนี้เป็น Portal tier 1ครับก็คือ tier ที่ต่ำที่สุดนั่นเอง รางวัลนะครับก็จะมีโอกาสได้ตัวของตัว secret อันนี้นะที่เป็นเกรด Ranger นะครับโอกาสออกอยู่ที่ 1%นั่นเองครับซึ่ง rate เมื่อกี้นะครับก็คือ rate เก่านั่นเองครับเพราะว่าโดนปรับมาเรียบร้อยแล้วครับเมื่อไม่กี่หลักนาทีที่ผ่านมานะครับก็จาก tier 1นะครับ1%ครับตอนนี้เหลือ 0.1%นั่นเองครับ ก็จะทำให้มีโอกาสได้ยากมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวเราไปดูในรูปแบบของการลงกันดีกว่าว่าทำยังไงให้มันลงผ่านได้ง่ายๆนะครับสำหรับตัวของ Portal เนี่ยมีข้อควรระวังที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ถ้าเราเปิดทิ้งไว้เนี่ยแล้วเราแบบ ไม่ได้กดยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเข้าให้เองเลยนะครับพอเวลาหมด แล้วก็ถ้าเกิดว่าพอเรากด leave ไปแล้วเนี่ยครับก่อนที่ Portal จะเริ่มนะ มันจะดูเหมือนว่า Portal หายนะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในกระเป๋าต้องรอเวลาเด้งแป๊บหนึ่งแล้วสำหรับตัวของ Portal นะครับถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับก็ต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ ส่วนวิธีการลงเนี่ยผมทำง่ายๆเลยครับก็เหมือนกับอีเวนท์ที่แล้วเลยเราอัปเกรดตัวแบกของเราไปนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาจากคอมเมนต์ผู้ดูนะครับว่าให้อัพไปก่อนนะครับเราค่อยกดปล่อยมานะครับ จะทำให้ตัวที่ออกมาเนี่ยเป็นตัวอัปเกรดได้ทันทีเลย ก็ถ้าไม่ได้สับ AFK มันก็จะทำให้เร็วได้ยิ่งขึ้นนะครับ เกิดเรา on จออยู่ทำนี้มันจะเป็นวิธีที่เร็วกว่านะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเลือดบอสนะครับอยู่ที่1ล้านครับ ตอนนี้กลายเป็น1.5 ล้านเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการ buff เลือดบอสเข้ามานะครับทำให้มันลงได้ยากขึ้นนั่นเอง ส่วนประตู tier 2นะครับ เหมือนเมื่อกี้ที่เพื่อนผมได้มาอยู่ที่ 0.25ไหมมันก็ปรับขึ้นมานะครับก็ ยังยากอยู่ดีนะครับตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครได้ประตู tier 3เนี่ยก็พิมพ์มาใต้เมนต์ได้เลยครับว่าโอกาสออกอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่รู้ว่าต่อจากนี้เนี่ยจะมีการปรับตัว rate drop เปอร์เซ็นต์อีกไหมนะครับ เพราะว่าเท่าที่มีในตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่แค่นี้นะครับ ซึ่งออกยากมากๆเลยนะครับสำหรับตัวเกรด Ranger และในการฟาร์มใน Ranger Stage เนี่ยมันก็ไม่ได้ออกง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็ออกยากเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มี cooldown อีกด้วย ตรง RC Exchange ครับก็จะเป็นตัวของร้านค้าของโตเกียวกูนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของ shard พวกนี้นะครับในการแลกของรางวัลนั่นเองครับ Finke Box ครับก็จะเป็นกล่องที่จะใส่พวกตัวละคร secret นะครับเหมือนคล้ายๆไข่อีสเตอร์ในรอบที่แล้วเลยนะครับก็จะเป็นตัว Finke Box อันนี้เลย ในเกมเนี่ยมันไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับเหมือนรอบที่แล้วก็ต้องมาดูตรงนี้เอา ตัวของอาริมานะครับมีโอกาสออกอยู่ที่ 5%ครับตัวไฮเซซาซากินะครับมีโอกาสออกอยู่ที่ 5%มีโอกาส 5%ครับในประตู tier เกรด3นะครับแล้วก็ trade reroll อยู่ที่ 5%ตัวของอาหารนะครับ 30%นะครับแล้วก็ตัวของทองนะครับอีก 50%นั่นเองรอบนี้ไม่มีเพชรในนี้นะเราก็จะมีพวก trade reroll ให้แลกนะครับตัวของเนื้อครับอันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้แล้วก็เป็นในส่วนของของที่เอาไป craft ของ EVO นะครับพวกนี้จะยังไม่ใช่ของ EVO เลยนะครับถ้าเรามาที่โซน EVO นะครับ Evo อยู่ไหนปึ๊บโอเค อันนี้นะครับเป็นของ Evo น่าจะของอาริมะนะครับ ตัวของอันนี้ นะครับก็ใช้ในส่วน R Fragment นะครับซึ่งต้องไปแลกออกมานะครับ เพื่อเอามา craft อีกที่หนึ่งเลยนะครับก็มี Scorpion Mask นี้นะครับ ก็จะใช้ของฟาร์มจากด่านกูทั้งนั้นเลยครับ ก็ต้องไปฟาร์มเอานะครับ ก็เช็คเอาง่ายๆนะครับมีอันนี้อีกของเจสันนะครับ ก็ใช้เป็น นี่ครับเดชาร์ดนะครับ ก็เป็นของแรกจาก shop เมื่อกี้นะครับ มีรางวัล Daily Reward ครับ ทุกครั้งที่เราเข้ามา login ก็ได้ตัวของรางวัลด้วยครับ ก็ถือว่าเข้ามา login ทุกวันนั่นเอง แล้วตอนนี้นะครับเซิร์ฟก็เพิ่งปิดปิดเปิดเปิดอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูไปก่อนยังไม่เสถียรสักเท่าไหร่นะครับ เรื่องของ rate หรืออะไรอย่างนี้อาจจะมีการปรับอีกทีที่หลังนะครับ ก็ทุกคนก็รอดูครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในแชทนิดนึงนะครับว่าหลายคนเนี่ยคิดเห็นยังไงนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยก็พูดถึงการปรับ rate เรื่องของอะไรอย่างนี้ครับแบบหลายคนก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ก็ต้องรอดูอีกทีนึงครับว่า จะมีการปรับอะไรทีหลังไหมก็ทุกคนคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับตัวของอัปเดตนี้ครับสนุกไหมแล้วก็ดีไหมนะครับก็อย่าลืมพิมพ์ไว้ใต้เม้นต์เลยนะครับส่วนของ rate ที่บอกไปก็รอดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีการปรับหรืออะไรไหมนะครับแต่ก็มีคนที่ไม่ได้ติอะไรของเกมนะครับคนเหล่านั้นเนี่ยก็มองว่าตัว Ranger เนี่ยมันตัวที่หายากกว่า Secret นะมันต้องมีโอกาสออกที่สูงสูงสี่อะไรเงี้ยมันจะได้ดูมีความแบบ rare นะครับก็อันนี้เป็นความคิดเห็นจากฝั่งนู้นนะครับแต่ก็ส่วนมากนะครับก็จะไม่ค่อยชอบกันเพราะว่ามันออกได้ยากเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่ามันมีดราม่าอะไรที่ใหญ่ไปมากกว่านี้นะครับแบบ มันเป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นจริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวทำคลิปแยกออกมาสรุปให้แล้วกันนะครับตอนนี้ก็มีแค่เรื่องของ rate นะครับที่คนไม่ได้เห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับของอัปเดตนี้ ก็ประมาณนี้เลยครับคิดเห็นไงพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณรับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า